การเอาอะไรดี C3H8 เงี้ย ปฏิกิริยาการเกิดสารประกอบ ที่เราเขียนว่า 3C บวก 4H2 ได้เป็น C3H8 แล้วก็มี delta H of reaction ค่าหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ ซึ่งเราสามารถทำการทดลองหาได้ใช่ไหมว่าเป็นเท่าไหร่ ทีนี้ เราเซตไว้แล้วนี่ว่าให้ delta HF ของตัวนี้เป็น0 delta HF ของตัวนี้ก็เป็น0เพราะเป็นธาตุที่ อิสระในธรรมชาติเป็นธาตุที่เสถียรในธรรมชาติ เป็นธาตุที่เสถียรในธรรมชาติ delta H เป็น0เพราะฉะนั้น delta H of reaction ของปฏิกิริยานี้มันก็คือ delta HF คือ delta H of formation ของไอ้เจ้าตัวนี้ตัวเดียวอะเราก็จะหา delta HF ของตัวนี้ได้ รู้ยังว่า delta H of reaction มันจะเท่ากับ sigma H ของสารตั้งต้น ไม่ใช่ของผลิตภัณฑ์ ลบด้วย sigma S ของสารตั้งต้น แล้วก็ตรงนี้ต้องมี เลขดุลด้วย คูณด้วยเลขดุลเพราะว่าไอ้เจ้าตัว S เนี่ยมันไม่ใช่ S มันต้องเป็น delta S เดี๋ยวแป๊บนึงเขียนแล้ว อย่างเงี้ยโอ๊ยเละปะเนี่ย โอเคดูออก ซิกมา n นี่คือเลขดุลนะคะเหมือนกับว่าเลขที่ดุลข้างหน้าเนี่ยเป็นอะไร ซิกมาของผลิตภัณฑ์ ลบด้วยของสารตั้งต้นก็เป็น delta H of reaction เหมือนกับการคำนวณพลังงานพันธะตอนที่เรียนม.ปลายอะค่ะที่เอาพลังงานรวมของฝั่งผลิตภัณฑ์ลบด้วยของฝั่งสารตั้งต้นแล้วก็อย่าลืมคูณเลขที่ดุลด้วยทีนี้ดูอันเนี้ย delta H of reaction ของปฏิกิริยาเนี้ยมันก็คือ delta H ของตัวนี้ลบด้วย4คูณ delta H ของไฮโดรเจนลบด้วย3คูณ delta H ของ C ซึ่ง delta H of formation ของไฮโดรเจนกับของ C เนี่ยมันเป็นศูนย์ไงเพราะเราเซตไว้เป็น reference มันเป็นธาตุบริสุทธิ์ธาตุบริสุทธิ์นี่คือไม่ใช่สารประกอบอะค่ะเป็นธาตุบริสุทธิ์ที่ สามารถเกิดขึ้นเองและเสถียรในธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราเซต reference ไว้ให้ delta H มันเป็นศูนย์ เราจะได้ว่า delta H of reaction ของปฏิกิริยาเนี้ยจะเท่ากับ delta H of formation ของไอ้เจ้าตัวนี้ตัวเดียว ก็คือทำการทดลองอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเก็บค่า delta H of formation ของทุกๆสารไว้ทีนี้เวลาเราทำปฏิกิริยาอะไรก็ตามเราก็เอา delta H of formation ของทุกตัวมาคิดเพื่อที่หา delta H of reaction ได้ ทันหรือเปล่า หลับกันหมดแล้วดูโจทย์ดีกว่า น้องเดี๋ยวพี่จะแจกใบประเมินผล แล้วก็ มีใบเช็คชื่อด้วยป่ะ ใบเซ็นชื่อก็เซ็นแล้วก็เมื่อกี้ใครที่เข้าคาบฟิสิกส์ก็ติ๊กในคาบฟิสิกส์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครรู้ว่าเพื่อนคนไหนเข้าก็ของฟิสิกส์ที่เราไม่เข้าตอนนี้ก็ติ๊กแทนด้วยก็ดีแต่ถ้าเกิดใครไม่เข้าก็อย่าติ๊กนะเพราะว่าพี่ต้องการจำนวนคนที่เข้าจริงๆคือติ๊กอันนี้มันไม่มีผลต่อคะแนนสอบของน้องอะเพราะว่าพี่กับอาจารย์วิทยาก็ไม่ได้รู้จักคุ้นเคยอะไรกันเพราะฉะนั้นแต่พี่อยากรู้ว่าไงว่าจริงๆแล้วน้องคนไหนเข้าบ้างหรือไม่เข้าบ้างแล้วเดี๋ยวพี่จะแจกใบประเมิน ก็ถ้าเกิดใครที่เข้าคาบฟิสิกส์เมื่อกี้ ก็ให้เขียนด้วย ไหม พูดเองเลยไหม
น้องครับสำหรับใบประเมินนะครับ ให้เขียนในหัวข้อว่า พี่เขาสอนดีหรือเปล่า แล้วก็ต้องการให้ปรับปรุงตรงไหน แล้วก็เนื้อหาที่อยากที่จะให้สอนนะครับ ก็เขียนทุกคนแล้วก็ส่งพี่ก่อนออกด้วยนะครับ พี่จะได้เอามาปรับปรุงการสอนให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วส่วนของคาบฟิสิกส์นี้ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับทำแต่เฉพาะของคาบเคมีก็พอ ฟิสิกส์มีคนออกไปหมดแล้วอะ ก็ถ้าเกิดคนไหนที่เรียนฟิสิกส์ด้วยก็เขียนสำหรับฟิสิกส์มาด้วยก็ได้นะครับว่าคนสอนฟิสิกส์เป็นยังไงบ้างแล้ว ก็เขียนรวมในใบเดียวกันเนี่ยครับแต่เขียนด้านหน้ากับด้านหลังละกันก็ระบุด้วยละกันว่าเป็นฟิสิกส์หรือเคมีนะครับ
ดูโจทย์นะคะ ข้อนี้ให้หา delta H of reaction ของปฏิกิริยาเผาไหม้อันนี้ จริงๆเราก็ไม่ต้องสนใจหรอกว่ามันเป็นปฏิกิริยาเผาไหม้หรือปฏิกิริยาอะไรเขาให้หาปฏิกิริยาอันนี้เราก็หา สูตรเราว่าไงนะ delta H รู้เปล่า H 0นี่คืออะไร ไอ้ศูนย์ที่เขียนข้างบนเนี่ยมันหมายความว่าเราทำที่ สภาวะมาตรฐาน บอกแค่นี้คือมันแค่ต้องการบอกว่ามันอยู่ที่มาตรฐานเท่านั้นแหละ เพราะว่าค่า delta H ที่เราคิดมา มันคิดมาจากที่สภาวะมาตรฐานไงคะ ก็ถ้าทำที่มาตรฐานก็เขียนให้มันเป็นมาตรฐานเหมือนกันหมดอะ เท่านั้นเอง เราจะละเลยไม่เขียนซะ มันก็คงไม่เป็นอะไรมาก เพราะขี้เกียจ เขียนก็ดี จะได้เหมือนเขา delta H of reaction เท่ากับอะไรนะ ซิกมา n ของ H ห้อย I แล้วกันจะได้รู้ว่ามันมีหลายตัวของผลิตภัณฑ์ ลบด้วยซิกมา N I H I ของ สารตั้งต้น ทีนี้เขาให้อะไรมา ผลิตภัณฑ์คืออะไร มี2ตัวคือคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ โมลของคาร์บอนไดออกไซด์2ของH ของคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือลบ394ใส่เครื่องหมายด้วยนะคะ บวกกับอีกตัวหนึ่งของผลิตภัณฑ์คือน้ำใช่ไหมคะ2โมล คูณกับ delta H of formation น้ำ ดูสถานะดีๆลืมเขียน ดูสถานะดีๆด้วยนะ เพราะว่า น้ำที่เป็นแก๊สกับน้ำที่เป็นของเหลวกับน้ำที่เป็นของแข็งเนี่ย delta H of formation ไม่เท่ากันนะ เพราะว่ามันใช้พลังงานไม่เท่ากันในการเกิดไง มันต้องมีพวกพลังงานการละลาย การเพิ่มอุณหภูมิ การเปลี่ยนสถานะอะไรพวกนี้เข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นดูสถานะดีๆของน้ำที่เป็นก๊าซคือลบ242 อันนี้คือสารตั้งต้น ลบด้วย เอ้ย อันนี้คือผลิตภัณฑ์ลบด้วยสารตั้งต้น C2H2 1 โมล ก็เขียนเลข1ไปด้วยจะได้ไม่งง C2H2 เป็น 227 บวก 227 แล้วก็ของออกซิเจน 3 โมล อ้าว ไม่มี delta HF ให้ทำไง ออกซิเจนเป็นธาตุอิสระในธรรมชาติ เพราะฉะนั้น delta HF เป็น0เสมอไม่ต้องบอกนะคะ โจทย์เขามีสิทธิ์ที่จะไม่บอกนะ เราต้องรู้เองว่าธาตุอิสระทุกตัวในธรรมชาติที่มันเสถียรที่มันมีอยู่ในธรรมชาติเนี่ยให้ delta HF เป็น0หมด เพราะฉะนั้นคิดเลข เครื่องหมายอย่าผิดด้วย ได้เป็นลบ 1,499 กิโลจูลต่อโมล หมายความว่าในการเกิดปฏิกิริยาอันเนี้ย